อ่ะเราเจอแล้ว หนึ่งหนุ่มหล่อของเรานะครับเดี๋ยวชวนมาคุยกันดีกว่าสัญญาณชัดไหมสวัสดี
สวัสดีครับ
หล่อโถพระคุณเอ้ยมานี่
ครับผม
คุณบอส นี่
ครับ
บอส Across the Sky ของเรา
Yes
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูสัญญาณหน่อยนะสัญญาณมันกระตุกกระตุกอ่ะพี่แนทกระตุกไหมเอาละดีใช่ไหมอ่ะคุยเลยนะครับ
อ่า
วันสนั่นจอ
ครับ
เป็น วันนี้เตรียมอะไรมาโชว์หรือมาบอกแฟนๆช่องวันบ้างว่าปีหน้า บอสมีอะไรเจ๋งๆมาฝาก
ก็จริงๆก็งานวันสนั่นจอนะครับก็จะมีทั้งพี่ๆ หลายๆคนเลยแบบว่าพี่ฟิล์มพี่ไบร์ทพี่ตรีอะไรเงี้ยเขาจะมีผลงานกันแล้วก็จะมี new face ของพวกเรานะครับพวกผมนี่อยู่ใน new face นะครับ ผม
New Face New Gen ของเรานะ New Gen ของเรา
ใช่ new gen ก็คือหน้าใหม่นะครับก็รอติดตามกันนะครับว่าจะมีอะไรนะครับผมก็มีเพื่อนๆมากมายเลยนะครับอยากให้ทุกคนรอเจอนะครับผม
ครับ บอสต้องพอ รู้แล้วล่ะว่าละครช่องวันที่เป็นแบบเซตละครค่ำแบบฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่คุณต้องรู้แล้วล่ะใครเล่นเรื่องอะไรเอาที่คุณรู้แล้วคุณรู้สึกแบบอุ้ย ว้าวจังเลยเคมีพระนางแต่ว่ายังไม่ต้องบอกนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเปิดบทเลยแล้วแบบมีไหมเรื่องไหนที่คุณรอติดตามเป็นพิเศษ
อ่าอ่า จริงๆมีหลายเรื่องเลยแต่มีอันนึงที่ผมแบบกับเพื่อนๆว้าวกันมากๆครับผม ก็จะเป็น
เช่นใครเล่นใครเล่น
โอ้มันมีหลายคนมากเลยบอกเราบอกได้ไหม
หลายคนเล่นเลยเหรอ บอกนิดนึงแย้มๆเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันจะเปิดบนเวทีอยู่แล้ว
คือเอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นโปรเจกต์เราจะพูดได้ไหมฮะ
มันจะพูดอะไรวะมันจะพูดอะไรวะกลัวเลยเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นความลับมากเลยอ่ะเอาพูดเท่าที่พูดได้นิดหน่อย
อ่า เอาเป็นว่า
แย้มแย้ม
เอาเป็นว่าผมจะแย้มๆรายชื่อหนึ่งคนแล้วกันครับผม
ใครฮะ
เป็นนางเอกที่ยังไม่เคยร่วมงานกับช่องวัน
ปัตติโถ
อ่าเป็น
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
พี่รู้แล้วแต่คนดูยังไม่รู้นะครับ
รู้แล้วนะฮะแล้วก็มาเจอกับพระเอกตัวท็อป
อ่า ของช่อง
ตัวตึงตัวแบบเอกการละครของเราแบบว่าโอ้โห
ถูกต้อง ดูเดือด
แล้วเป็นเคมีแบบว่าอยากเห็น
อืม
เคมีคู่นี้
บอกเลยว่าอืม
ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นี้แหละเดี๋ยวบนเวทีแฟนๆช่องวันก็จะได้รู้แล้วนะครับแบบเต็มที่เลยแล้วก็
ใช่ครับผม
น่าจะได้เห็นเคมีบนเวทีของพวกเขา นิดนึงนะนิดนึงนิดนึง
ครับ
คุณรอดูเรื่องนี้
มีคอมเมนต์บอกน้องบอสหล่อมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
รอติดตามผลงาน
Across the Sky ของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อใช่ผมฝาก
ดำเนินเรื่องมาถึงช่วงท้ายๆแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับเราดำเนินเรื่องมาถึง EP ที่ 12 แล้วนะครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่า เราได้ไป ทีไอคอนแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อว่าในทีไอคอนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผม
ครับ
ก็บอกได้เลยมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับใน EP ที่ 13 Across the Sky นะครับทุกวันเสาร์ 20:15 ทางช่องวัน 31 นะครับผม
อ่ะวันนี้ขอบคุณบอสมากนะครับเดี๋ยวรอดูบนเวทีนะครับเต็มที่นะน้องนะสู้ๆนะ
ขอบคุณมากครับ ได้เลยครับ ครับผม เราดูนะฮะ
อ่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ่ายหนุ่มหล่อไว้หน่อยฮะคุณผู้ชมหนุ่มหล่อของเราสูงมากเลยนะสูงเท่าไหร่เนี่ย180
187ครับผม
187คุณผู้ชมอ่ะฝากด้วยนะครับ New Face New Gen ของช่องวัน 31 ครับ น้องบอสนะฮะขอบคุณมากครับบอสขอบคุณครับสวัสดีครับ เราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็สว่างดีนะบอสนะ
ครับ